สวัสดีครับคลิปนี้ เราจะมาทำการรีวิว วันนี้เปิดเตาทั้งหมดห้าเตานะครับ มีผลงานของ เตาเผาถ่าน บ่อปูนซีเมนต์เตานี้เป็นเตาของไม้เล็กนะครับ ก็เสร็จไปแล้วหนึ่งเตานะครับ ตอนนี้เอาถ่านขึ้นหมดแล้ว ถ่านก็จะออกมาในสภาพนี้นะครับ นี่คือ นี่คือเป็นถ่านหมดแล้วนะครับ เป็น ถ่านขนาดเล็กครับเตานี้ วันนี้เราจะทำการเปิดเตาถ่านทั้งหมดห้าเตา เหลืออยู่ข้างล่างเหลืออยู่หน่อยหนึ่ง ต่อไปเลยครับ ทีนี้เราจะมาเปิดเตานี้กัน มาลุยกันเลย เตาลูกที่สอง
นี่ว่าไม่หนักเลยนี่ไม่ไป
ใส่ถุงมือก่อน ไปดูกัน เตาลูกนี้จะเป็นไม้รุ่นกลางนะครับ ผลงานออกมาแล้ว เดี๋ยวรอดูกัน เตาลูกที่สองเอาขึ้นหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูผลงานกัน ฐานก็จะออกมาลักษณะนี้นะครับ ไอ้ที่วางข้างบนนี่คือไหม้หมดแล้วนะครับ เป็นฐานหมดแล้ว เตาหนึ่งก็จะได้ประมาณสี่ปุ๋ยหรือสามปุ๋ย ตอนนี้เรามีผู้ช่วยด้วยนะครับ คุณแม่ เดี๋ยวเราไปเปิดเตาที่สามต่อกันเลย เตานี้คือเตาที่สามนะครับ เตานี้จะเป็นเตาไม้สด ไม้สดขนาดเล็กนะครับ เลย แล้วเราก็ทำ เปิดขึ้นมา เตานี้จะมีปัญหาด้านระบบไฟนะครับตอนแรก จุดไฟถึงสองครั้ง จะเห็นได้ว่า ไม้จะโดนไฟกินไปเยอะเลย พอดีว่าคืนนั้นมันฝนตกนะครับ มันเลยทำให้เตาดับ หลังคาก็รั่วด้วย เดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนนี้เราก็เอาถ่านขึ้นหมดแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าเตาลูกนี้ได้ถ่านนิดเดียว ปัญหาก็เนื่องมาจากว่า ฝนตกตอนกลางคืนนะครับ พอดีผมเผาเมื่อตอนเย็น ตอนกลางคืนก็นอนหลับนะครับฝนก็ตก ทำให้เตาดับ ตื่นเช้าก็มาจุดจุดใหม่ จุดไฟสองรอบนะครับเตานี้เลยทำให้เป็นขี้เถ้าเยอะ ขี้เถ้า เดี๋ยวเราไปดู เตาลูกต่อไปเลยครับ เตาลูกนี้ฝนตกลงมาใส่ ดับถึงสองรอบนะครับ หลังคาก็รั่วนะครับ เรามาลุ้นกันดูว่า ถ่านจะออกมายังไง จุดไฟถึงสองรอบ มา มาดูกันเลยมาดูกันเลย เปียกหมดนะครับ น้ำเข้าไปท่วมเตาหมดนะครับเตาลูกนี้ ฝนตกหนัก จุดไฟถึงสองรอบ เละตุ้มเป๊ะเลย โอ้ย จะได้ฐานไหมเนาะ เชียบโอ้ยไหม้หรือเปล่าน้อนี่ รู้สึกว่าจะไม่ไหม้นะครับเตาลูกนี้ สงสัยต้องจุดใหม่อีกรอบนะครับ ข้างล่างยังมีน้ำเต็มเลย เดี๋ยวให้ดู ยังเป็นไม้เหมือนเดิมเลยครับ เพราะฝนตกแรงมากวันนั้น จะเห็นได้ว่า ไฟไหม้ได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้ว มันเป็นขี้เถ้าหมดนี่จุดสองรอบ นี่ก็ ยังเป็นไม้เหมือนเดิมต้องจุดไฟใหม่ นี่ปัญหาก็คือ ฝนตก หลังคาก็รั่ว หลังคารั่วครับ ก็สรุปก็สรุปก็คือเตาลูกนี้ไม่ได้ถ่านนะครับ ช่วงนี้พายุเข้าฝนตกบ่อยครับ เห็นได้ว่า ไม้ก็ยังอยู่เหมือนเดิม ยังไม่ไหม้ครับยังเป็นท่อน ต้องเผาใหม่อีกรอบ ตัวนี้ฝนตกใส่สองสามรอบครับ พอจุดไฟติด ปุ๊บ ฝนก็ตกมาอีกแล้ว พอฝนจะตกก็มาจุดอีก จุดอีกฝนก็ตกมาอีกแล้ว ก็เป็นอย่างนี้ ข้างล่างจะเป็นขี้โคลนครับข้างล่าง นี่เราจะทำการเผาใหม่ เราจะย้ายไม้ที่ ที่มันไม่ไหม้เนี่ยมาไว้ด้านหน้าหมด เราจะเอาไม้ชุดใหม่ลงใส่ฝั่งนี้เป็นไม้สด เอาไม้ที่มัน ที่มันไม่ไหม้คือเป็นไม้ที่แห้งแล้วไว้ข้างหน้านะครับ เดี๋ยวเราก็จุดอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดู เตาลูกต่อไปเลยนะครับ ลูกโน้นนะครับ เราจะทำการเปิดเตาลูกสุดท้ายนะครับ จะเห็นได้ว่ามีน้ำท่วมขังตรงหน้าเตา เตาลูกนี้ไม่มีหลังคามุงนะครับ น้ำเต็มหมดเลย ตัวนี้ก็โดนฝนเหมือนกัน แต่ไม่ดับ เรามาดูซิว่า ผลงานจะออกมายังไง เราได้ทำการเปิดเตาลูกสุดท้ายแล้วนะครับ <coughs> จะเห็นว่า ได้ถ่านนิดเดียว เนี่ยครับปัญหาจาก จุดไฟหลายครั้ง เนื่องจากฝนตก มันก็จะเป็นขี้เถ้าเยอะแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวลองเอาออกมาดู ตอนนี้เราได้ทำการเอาเตาเอาถ่านออกจากเตาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือเตาลูกที่ห้าลูกสุดท้าย จะเห็นได้ว่าถ่านจะมี เอ่อ จะก้อนเล็กมากนะครับ คือว่าเตาลูกนี้ผมจะจะเปิดหน้าเตาออกเยอะ เพื่อที่ เพื่อที่จะให้อากาศเข้าเยอะนะครับ เพราะว่าฝนมันตก กลัวฝนจะซ้ำมาอีกก็เลย ต้องเปิด เปิดหน้าเตาให้อากาศเข้าเยอะ ไฟมัน ไฟมันจะได้ จะได้แรงขึ้น นี่ครับ ต้องเปิดออกเยอะ ทีนี้ข้อเสียก็คือ พอเราเปิดเยอะ ไฟก็จะ ก็จะ หมายถึงว่าอากาศจะเข้าเยอะ ไฟก็จะเดินเร็ว ก็ทำให้ ไม้ถ่านกลายเป็นขี้เถ้าเยอะนะครับ อืม คือว่าจะ คือว่าทำแข่งกับฝนนะครับ ต้องการให้มัน ให้ไฟไหม้ไม้ให้หมดเร็วที่สุดก่อนที่ฝนจะตกมาอีกรอบ เดี๋ยวจะมีปัญหาเหมือนเตาลูก เอ่อ ลูกที่สามกับลูกที่สี่ ถ่านเลยออกมา มีสภาพเป็นอย่างนี้ครับ ที่จริงเป็นไม้ใหญ่ ไม้ใหญ่ขนาดนี้นะครับเนี่ย แต่ถ่านออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เตาที่ไม่มีปัญหาเลยก็คือเตาลูกที่หนึ่งที่สอง เพราะเตา สองลูกนี้จะมีหลังคามุง สามารถกันฝนได้ เตาลูกนี้จุดไฟครั้งเดียวครับกับลูกนี้ จะมีหลังคามุง ถ่านก็จะออกมาสวยงาม ตอนนี้เก็บใส่ถุงปุ๋ยแล้ว